อยู่มวกเหล็กจะมาหาของกินเห็นละ อยู่ริมถนนเลย นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อตุ๋น
น่าจะเหมาะกับ
เหมาะสำหรับคนชอบสายเนื้อสายหมูไปด้วยกันได้
ให้หน่อยโบกให้หน่อย
อะแปะ อะไรเนี่ยแปะ อะไรฮะแปะ
สวยมาก
วิวนี่สวยวิวนี่สวย
มือนี่สวย
ว้าวดูนู่นนู่นนู่น โอ้วิวสวยวิวสวย
อันนี้เขาเรียกถนนอะไรอะคะพี่ มีชื่อถนนไหม เป็นถนนเลียบทางรถไฟมวกเหล็กนะคะ
เลียบทางรถไฟ
สวยงามมาก
ความจริงต้องเรียกว่าทางรถไฟเลียบถนนนะเพราะว่าทางรถไฟนี่มาทีหลัง
เป็นทางรถไฟเรียบถนนนะคะมวกเหล็กนะคะ
ใช่ อุ้ยเขามีข้าวผัดปูมีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะร้านเนี้ยเส้นใหญ่
กำภูใหญ่ทุกอย่าง
ใหญ่ทุกอย่างครับเดี๋ยวเนื้อตุ๋น แล้วก็เอาข้าวผัดปูมาจานหนึ่งเนาะ สั่งสองอย่างเลย
กินคนเดียวเนี่ยนะ
กินด้วยกัน กินรวมๆกัน พวกเราหลายๆคน
ว้าวอันนี้เนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋นน้ำข้นครับ ไม่ใช่น้ำตกนะครับ
เนื้อตุ๋นน้ำข้น
โอ้ อย่างนี้เลยนะฮะ
น้ำข้นมาก
โอ้โหเขาทำน่าทานนะ
ๆแล้วดูนะโอ้โห เนาะ
เนื้อมาเป็นชิ้นๆลูกชิ้นสี่ นะครับ วิธีทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เขาแนะนำว่าไม่ว่าจะไปทานที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ให้เขายกมาแล้วให้เราชิมน้ำซะก่อน
เป็นยังไงบ้างคะ
ผมว่ารสชาติเขาดีแล้วแต่ว่าผมชอบความเผ็ดจัดจ้านสักเล็กน้อย ผมก็จะเติมพริกขั่ว อันนี้ไม่ใช่พริกขั่วอย่างเดียวนะครับพริกทอดเขา
พริกทอด
หนึ่งช้อนใหญ่ๆนะฮะ ก็เป็นสายจัดจ้านในย่านนี้ต้อง ให้กำภูนี่แหละครับนะ
ไหวไหม
ไม่ไหว
จัดจ้าน
แสบ
แสบเลยแสบรอเลยค่ะ
แส
แสบไส้รอเลย
บหัวใจดังไฟจี อายยืนบนเวที
อร่อยปากลำบาก
<laughs>
ทำไมเซนเซอร์ ตุ๊ดเซนเซอร์หน่อยโอ้ไม่ไหวไม่ไหว
เผ็ดขึ้นไหม
โอ้โห
คืออะไร
ของแท้เผ็ดแล้ว
<laughs> ร้อนด้วย
เผ็ดแล้ว นัวนะ
ใส่พริกเป็นรสดำเลย
ใส่พริกเป็นรสดำ
แล้วพริกตำเนี่ยนะขอโทษนะมันเผ็ดกว่าพริก
ใช่
มหาศาล
พริกแบบนี้แปลกนะมันจะเผ็ด แล้วก็เผ็ดขึ้นมาจับใจเลยนะคุณรัชนี
ผมเรียกรถดับเพลิงรอเลยไหม
อร่อยแล้วฮะ ผมว่าน้ำเขาก็ข้นดีมากเลยนะ อร่อย อร่อยเลย
ไม่ได้นอนแล้วคืนนี้
คุณสั่งอะไรคุณรัชนี
สั่งหมูตุ๋น
นี่เนื้อเขาก็มาเป็นชิ้นแบบนี้ นุ่ม เนื้อนุ่ม
เนื้อเป็นลูกเต๋าใช่ไหม
แล้วเวลาเคี้ยวเนี่ย ได้กลิ่นเนื้อออกมาชัดเจนมาก
เขาตุ๋นใส่ยาจีนแน่เลยได้ตุ๋นใส่ยาจีนไหมคะพ่อค้า ใส่ใช่ไหมคะ
เนี่ยใช่เป็นเนื้อตุ๋นนะ เนี่ย เนื้อเขาไม่เหนียวเลย นุ่มมาก เดี๋ยวดูลูกชิ้นหน่อยฮะ ปกติเวลากินก๋วยเตี๋ยว จะเอาลูกชิ้นไว้ท้ายๆสมัยก่อนนะสมัยเป็นเด็กนักเรียนนะ
ของอร่อยเอาไว้ทีหลัง
เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าลูกชิ้นเนี่ย มันอร่อยที่สุดในโลกแล้วก็หากินยากสมัยเด็กๆนะ เราก็เอาไว้ท้าย พอกินก๋วยเตี๋ยวเส้นเอ่ยอะไรเอ่ยใกล้จะหมด ไอ้เพื่อนเจ้ากรรมครับมันมาหยิบลูกชิ้นใส่ปาก นับตั้งแต่บัดนั้นมา เราก็
จัดการลูกชิ้นก่อน
กินลูกชิ้นก่อนเถอะนะครับอย่าไปกินทีหลัง
อมไว้ก่อนก็ได้แล้วก็
อมแล้วคายลงก็ได้
รับรองไม่มีใครกล้ายุ่ง
แต่ชอบวิวอ่ะดูสิดวงอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ ตอนนี้ก็โพเพลเราก็โรแมนติกมากนะคะมากินก๋วยเตี๋ยวริมทางรถไฟฟ้ารถไฟความเร็วสูงนะคะ วิวดีมาก
เส้นอย่างนุ่ม เส้นนุ่มหนึบมาก เส้นนุ่มหนึบ
น้ำเขาร้อนนะเนาะ
หนังไก่อ่ะ
ลูกชิ้นเขาเป็นลูกชิ้นที่อร่อยมาก
เผ็ดไหมนี่ ไม่เผ็ดเลยเหรอ
ผมนี่เผ็ดธรรมดา ธรรมดา ปกติ
ร้อนไหม
อร่อยเลย ใช้ได้นะ กับบรรยากาศยามเย็นๆวิวใหม่ๆของเมืองมวกเหล็กนะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นวิวใหม่ของเมืองมวกเหล็กนะ
ดูเสาไฟเขาดิเขาจะเป็นรูปวัวเลย
รู้ไหมถามแฟนรายการ รู้ไหมว่า ทางรถไฟความเร็วสูงความสูงเท่าไหร่เนี่ยตอบติ๊กตอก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 
500 เมตร
ไม่ถึง500 เมตรมันครึ่งกิโลเลยนะ
ไม่ใช่ไงสูงนะ
จะบ้าเหรอ
สูงนะ
อันนี้28 เมตร
อ๋อ28เหรอ
28 เมตร
แล้วยาวกี่กิโล จากกรุงเทพเข้าไปถึงไหนโคราชเหรอ
อันนี้เส้นนี้ไปถึงโคราชแล้วก็จะต่อขยายไปเรื่อยนู่นจนถึงหนองคาย
มาแล้วค่ะอันนี้เป็นน้ำตกต้มยำน้ำข้นหมูนะคะ สำหรับคนที่ไม่ใช่สายเนื้อนะคะก็มีหมู
อันนี้เป็นต้มยำเหรอ
ต้มยำน้ำข้น นี่นะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ
สีต้มยำใช่เลย
เป็นเส้นเล็ก เป็นเส้นเล็กนะคะ ก็มีหมูมีเนื้อนะคะ ดู น่ากินมากคุณภูบอกให้ชิมก่อน
ชิมก่อนครับแล้วค่อยปรุง
เฮ้ยพอดีแล้วอะ พอดีแล้ว เดี๋ยวขอลองหมูหน่อยนะ หมูเปื่อยมาก
เปิดดีนะ
ตุ๋นถ้าเปื่อยเลย ชิ้นดุ้งดุ๋ง ร้านนี้โอเคนะ โอเคเลยอ่ะก๋วยเตี๋ยวอร่อยบรรยากาศดี ต้องมาเย็นๆนะคะ ย่านนี้จะมีสตรีทฟู้ดเนี่ย ตามริมทางเนี่ยไปถึงนู่นเลยนะ เป็นร้านเล็กๆที่เป็น รถเข็นก็มีนะคะ เป็นร้านแบบนี้ก็มี
ก็เดี๋ยวทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จเราไปเดินได้
ได้ไหม
ไปเดินเล่นเผื่อจะเจอขนมอะไร
ได้ค่ะงั้นลุยเลยนะ ลุยแล้วนะ ไปแล้วนะ
เดี๋ยวมีข้าวผัดปูอีกจานหนึ่ง
ข้าวผัดปูมาแล้วสวัสดีค่ะ
น่าจะใช่เออ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจำเสียงใช่ไหมคะ
จำเสียงได้
โอ้ <laughs> คุณแม่จำเสียง
ขอบคุณครับ ข้าวผัดปูน่าทานมาก นี่ บีบมะนาว
คือเมื่อวานไปปิดพอดีเว้ยกำลังตอนแรก
น้ำส้มปั่นใครสั่งจ้า
อ๋อมีน้ำส้มปั่นมาด้วย
พี่จะลองหน่อยไหม
เอาเลย
มีน้ำปลาพริกไหมจ๊ะ
มีน้ำปลาพริก
แต่น้ำปลาพริกไม่เป็นไรครับถึงไม่มีผมก็กินนี้ได้ฮะ
พี่กำมู กินกับน้ำปลาพริกดีกว่าจะเข้ากว่า
อย่างนี้ก็ได้ครับผมชอบ อย่างนี้ก็ได้ เอามา อร่อยเลย
ปูเป็นชิ้นๆเลยนะ ดูค่ะร้านก็จัดได้น่ารักนะคะน่าเข้าด้วยค่ะสีสันสดใส
สังเกตไหมคุณรัชนี สังเกตว่าข้าวผัดปูไม่ว่าไปร้านไหนก็แล้วแต่นะฮะ เขาจะใช้ข้าวที่มันเป็นเม็ด เรียงเม็ดอ่ะเจ๊ถามเคล็ดลับนิดนึง
จำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะ
เวลาเราทำข้าวผัดปูเนี่ยเราใช้ข้าวอะไรครับ
มันถึงเป็นเม็ดเรียงกันเป็นข้าวแข็งป่ะคะ
มันเป็นข้าวอะไรฮะ
ข้าว
ข้าวหอมเนี่ยแหละค่ะ
เอาใช้ข้าวหอมเหรอ
หอมมะลิเหรอ
ค่ะ
มันไม่แฉะเหรอ
หอมมะลิใหม่แต่ว่าหุงไม่ให้แฉะถูกไหม
อ๋อ อ๋อ
อ๋อแต่ว่าข้าวอะไรก็ได้อยู่ที่คนผัดแล้วแหละ
เออจริง
ใช่ไหมแม่เนาะ
อยู่ที่การหุงด้วยมั้ง
ใช่
เทคนิคการหุงด้วยนะ
หุงไม่ให้แฉะนะ
ถ้าแฉะเอาไปผัดมันจะแย่ๆมันจะไม่เป็น่เรียงเม็ดอย่างนี้เนาะ
ใช
จะไม่เรียงเม็ด
ถ้าเรียงเม็ดอย่างนี้มันสวยแล้วมันอร่อย สวยด้วยอร่อยด้วย คุณรัชนี
อุ้ยตาย โคตรพริกแล้วค่ะ
เอา มันไปแนวนี้แหละครับมันถึงจะจัดจ้าน แม่ ทีเด็ดนะ
เดี๋ยวเราไปกินนี่ต่อ
มีแฟนหนึ่งคนเหมือนนิมนต์พระมาอยู่บ้าน ยามแลงค่ำลงก็สวดมนต์นั่งกรรมฐาน อยากอีออหอมกอดออดอ้อน ก่อนสินอนเหมือนแฟนชาวบ้าน แต่อ้ายบ่เคยหัวซาย้อนเพิ่นเป็นเบามาหานั่งวิปัสสนาเมิดคืนเมิดวัน
เธอควรภูมิใจที่ได้แฟนเป็นอรหันต์ที่บ่าวมหาสิพาไตบันไดนิพพานย้อนบทเรียนตั้ง10 พรรษาสึกออกมาปรับโตบ่ทันอย่าน้อยใจเลยบางอ่อนอ้ายจะสวดชินบัญชรกล่อมให้น้องนอนเหมือนอยู่ในวิมาน
มีแฟนเป็นบ่าวมหาอยู่แต่ในศีลกินแต่ในธรรม การบ้านก็บอกเคยทำมีแต่นั่งบนจมภาวนา เคยพาเพิ่นไปเดินห่างกับพาเฮายางจงกรมคือพระยามฮอดวันอาทิตย์วันเสาร์กับผ้าห่มขาวเข้าวัดเข้าว่าเหล้ายาเพิ่นกับบอกินพาเฮาถือศีลกินเจข่อยมาอุกใจเด้ได้แฟนมาหาข่อยมาอุกใจเด้ได้แฟนเป็นมหา คือบ่กลับไปบวชเนี่ยมันแล้วแล้วซะละเฮ้
เรื่องกามโลกีมันเป็นเพียงสุขที่ลวงตาไม่มีสุขใดจะอิ่มใจเท่ารสธรรมะอยากให้เธอนั้นเป็นคนดีอยากให้เธอนั้นมีศีลห้าความฮักนั้นอยู่ที่ใจ บ่มีหยังกันก็ได้แค่เรา